อันนี้อัปเดตนะครับ ก็เป็นเรื่องของมอเตอร์สปอร์ตบ้าง
อ่า
ทีม Mitsubishi Ralliart คว้าแชมป์เอเชียนครอสคันทรีปี 2025 นะฮะ ในสเปค T1 หรือ Cross Country ดัดแปลง
Cross Country ก็คือแข่งแรลลี่
คือทางแบบออฟโรดเลย
ทางฝุ่น
ออฟโรดเลยไม่ใช่ฝุ่นนะไม่มีทางเลยอ่ะบางที่อ่ะแล้วก็ได้แชมป์หมดเลยรายการ Overall
อือ
ได้3ถ้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะจะมีถ้วยโบเดี๋ยวให้ดูถ้วยนะครับ ก็หลักๆพี่ว่าครั้งนี้มิตซูบิชิเขาหมายมั่นปั้นมือนะต้องพูดว่า corporation จากญี่ปุ่นเขาหมายว่าปั้นมือปั้น Ralliart กลับมา
เรียกว่า คนถ้าเกิดคนเล่นเล่นรถมาสักนานๆหน่อยนะก็น่าจะคุ้นชื่อ Ralliart แหละเพราะว่าเป็นสำนักแต่งจำของมิตซูเขา
แล้วก็แบบมีความ Ralliart เนี่ยก็ ส่งผลมาเรื่องของแบบ All Wheel Drive ของตัว
อืม
Toyota ไอ้ของตัว Mitsubishi
มิตซู ขับสี่
ที่ พวก Lancer พวกอะไรที่เนี้ยที่ว่า Evo เนี่ย
อีโว
ขึ้นชื่อว่าเรื่องขับสี่นะ
ใช่
ก็ Mitsubishi ก็จะพยายามแบบปลุกเรื่องของความแบบมอเตอร์สปอร์ตความลงพวกนี้รวมถึงแบรนด์ Ralliart ก็จะกลับมาแข่งขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
เมื่อกลับมาลงจัดลงแข่งเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งจะบอกว่าอาเซียนครอสคันทรีเนี่ยมิตซูหมายมันจะเป็นแชมป์ตลอดแหละ ปี 2023 ได้แชมป์มาแห่งหนึ่งแล้ว
อือฮึ
2024 ชวดไปเขาบอกว่าปัญหาที่ชวดไปตอนนั้นอ่ะปัญหาคือเกิดจากกล่องดับกล่องขาดการสื่อสารคือกล่องน็อกไปเลยอ่ะเป็นที่กล่อง
อืม
ECU มันเลยไม่แก้อะไรไม่ได้ ก็เลยน็อกก่อนถึงเส้นชัยก็จบไป 2024 อย่างเงียบ 2025 ใช่คราวนี้กลับมาได้เป็นแชมป์
DNF ไปเลย
T1 ทั้งหมดแล้วก็มันมีดราม่าประมาณว่ากลุ่มคนเล่นรถกระบะเขาบอกโอ้ยเห็นไหมรถกระบะมิตซูเทพมากเลยพาคว้าแชมป์
ยังไง มาแล้ววะ Ralliart กูกลับมาแล้ววะ
เนี่ยรถกระบะธรรมชนะอะไรเงี้ยแต่แบบก็โดนเบรกนิดนึงในเรื่องเขาบอกว่าเอ้ยดูเลยนะโปรแกรมที่เขาแข่งคือโปรแกรม
อะไรอย่างเงี้ย
T1
อ่า
ต้องพูดว่าโปรแกรม T1 มันคือกระบะดัดแปลงอ่ะคือแบบเอาจริงซื้อกระบะมิตซูบิชิมาไม่ใช่หมายความว่าจะมาลงอย่างนี้ได้ลุยได้ขนาดนี้
ก็ ว่าถ้าว่าเป็นคลาสก็คือ T1 นี่คือแบบว่า open ละ
เปิดตัดแปลงได้หมด
อืม
เอาจริงมีความเดิมก็แค่เครื่องยนต์
แชสซีแชสซีไหมกับเครื่องยนต์
แชสซีเกียร์โดยประมาณ3อย่างนี้นอกนั้นเขาตัดแปลงช่วงล่างท่อไล่
อืม
body อะไรก็ว่ากันไปหมดแหละเอาละเดี๋ยวเพราะนั้นถามว่าเขาปรับแต่งอะไรมั่งเดี๋ยวมาไล่ให้ดูฟังกันตัวของไททันเองลงมี2รุ่นนะครับก็จะมีรุ่นที่เป็นตัว MT แล้วก็รุ่นที่เป็นเกียร์ AT
อือฮึเท่ากับส่งสองคัน
ส่ง2คัน2 คันส่ง3คัน
อืม
มีของชัยพลที่เป็นแชมป์
อือฮึ
เป็น MT แล้วก็ของคุณคัตสึโอะ เนี่ยคัตสึฮิโกะ
คาซึฮิโกะ
นี่ก็เป็น MT แล้วก็มีของ
คุณคาซุโตะ
คาซุโตะอันนี้จะเป็น AT
อ่า
อันนี้จะเล่าให้ฟังก่อนว่ามีทั้ง MT และ AT เพราะอะไร Mitsubishi อยากพิสูจน์ให้เห็นว่าเส้นทางเรื่องโหดแบบ cross country ที่ใช้เวลาขับถึง8วันนะแล้วก็เส้นทางโหดๆขนาดนี้เกียร์ AT หรือเกียร์ MT ก็สามารถลุยได้
เรียกว่าเครื่องต้องใช้รอบสูงเกียร์ต้อง ปั่นเยอะ ความร้อนเยอะ
ใช่
แล้วมันเหมือนจะบอกว่า
ใช้แรงเยอะ
ออโต้กูทนเว้ย
ใช่ถูกต้องเพราะนั้นวันเนี้ยเขาพูดเขาทำให้เห็นเลยทั้ง MT AT เฮ้ยลุยได้ผ่าน cross country ได้จบได้แปลว่าเฮ้ยโอเคแล้วมั่นใจได้ แต่ว่าในเรื่องของการปรับแต่งคันนี้ก็ต้องยอมแล้วก็มีการปรับแต่งกันนะหลักๆเลยระบบท่อไอเสียเขาบอกว่าใช้ของ
HKS
HKS สำหรับการแข่งขัน
น่าจะเป็นสเปคล็อกทุกคันที่แข่งน่าจะต้องใช้เป็นสเปคนี้นะ
ของ AXCR
อือฮึ
ระบบขับเคลื่อนก็จะแตกต่างกันถ้าเป็นตัวของ4ล้อที่เป็น MT จะเป็นแบบ full time เลยวิ่ง4ตลอด
ซึ่งเกียร์ที่เป็น sequential ก็จะเป็น I pattern ด้วย คือโยกขึ้นโยกลงอย่างเดียว
ใช่
ไม่ต้องเหยียบเหยียบแค่เกียร์หนึ่ง
แล้วก็ถ้าเป็นตัว 6 AT อันนี้ใช้ระบบขับเคลื่อน4ล้อ Super Select 4 Wheel Drive 2 แบบเดียวกับ Triton ที่ใช้ปัจจุบัน
เท่ากับเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบรถ production ที่ผลิตมาขาย
ใช่ สามารถปรับ2ล้อ4ล้อได้ 4 high 4 low อะไรจับได้หมดตัวนี้เฟืองท้ายเขาเปลี่ยนใหม่หมดเลย
อือฮึ
เป็นซุสโก้หน้าและหลัง
คุสโกเฟืองท้ายเป็น limited slip
ใช่ ทั้งหน้าทั้งหลัง ก็ถ้าเป็นของตัว MT ก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว
ใช่
ครบแต่ถ้าเป็น AT เนี่ย แน่นอนมันมีทั้งการใช้ช่วงแบบแต่พี่คิดว่าเขาคงแบบเป็น 4 high หมดแหละ
เครื่องก็เปลี่ยนไหมเครื่องก็เป็น 4N16
4N16 รู้สึกว่าตัวเนี้ยเป็นตัวเครื่องยนต์ production ของปัจจุบัน แต่น่าจะเป็นของตัวAthlete ที่ระดับ 200 ม้าขึ้นไปอ่ะ
แต่ตอนที่มีปัญหาตอน 2024 นี่เป็น 4N15 ไหม
ใช่ใช่ 4N15 เอ้ยตัวนั้นก็216แหละ 416เลยแต่ว่ามันเป็นปัญหาเรื่องกล่องอ่ะตัวเครื่องยนต์อ่ะคือกล่องมันน็อกอ่ะเขาก็ไม่บอกว่ากล่องมันไม่ถึงน็อกมันติดต่อกันคุยกันไม่ได้
อ๋อ
ก็เป็น 4N16 แล้ว ซึ่งจะบอกว่าเราเคยคุยกันนะ 4N15 กับ 4N16 อ่ะ 4N16 เป็นกล่องดิจิตอล
เราทำอะไรไม่ได้
ยุ่งไม่ได้ เพราะนั้นเกิดมันน็อกน็อกไปเลยจริงๆ ถ้าเป็นตัวแบบ mapping แล้วปรับจูนปุ๊บปุ๊บปุ๊บใส่ยัดวิ่งใหม่ต่อได้ นี่ 4N16 ก็จบจบกล่องจบจบไปเลย
อือฮึ
ไม่รู้ว่าคราวนี้เขาไป protect กล่องหรืออะไรให้มันดีขึ้นมั้งหรืออะไรไม่รู้แต่ก็ปรับหรือว่าทำให้มันทนขึ้น แต่วันนี้ก็ผ่านมาแล้วครับ coil spring เปลี่ยนใหม่
four link
เป็น four link
ช่วงล่างที่ดูหลักๆ ก็น่าจะเป็นคุสโกะทั้งหมด
ใช่โช้คอัพคู่ปรับระดับเองได้ ชุดกันกระแทกเป็นไฮดรอลิก
อือฮึ
พวงมาลัยและ Independent Power ปกติ
ระบบเบรกจะเป็นจาก Endless ทั้งชุด แล้วก็น้ำมันเบรกสำหรับการแข่งขันจาก Fortec
ใช่ ตัวล้อก็เปลี่ยน
Work
Work 17 นิ้ว J7 7J
17 ขอบ 17 กว้าง 7 นิ้ว
ล้อ Work ก็ยางนะยางออฟโรดเนี่ยโยโกฮาม่าอะไร Geolandar
Geolandar MT
ใช่ 7 245เนี่ยแล้วก็ไล่เบาให้ตัวถังก็เป็นพวก
body ไล่เบาไฟเบอร์
ฝากระโปรงไฟเบอร์ซุ้มล้อคาร์บอน แผงประตูหน้าประตูข้างประตูหลังไฟเบอร์ กระบะท้ายคาร์บอนไฟเบอร์มันไล่เบาที่สุด
เท่ากับว่า body ผมว่าน่าจะไล่เบาได้ทุกอย่างแต่ห้ามตัด น่าจะเป็นกฎ
ลดน้ำหนักได้พี่ว่าเป็น100 โลอะ
ลดน้ำหนักได้แต่ห้ามตัดต่อ body
ประมาณนี้ก็เปลี่ยน part เอา
อันนี้คือสเปครถแชมป์
สเปครถแชมป์สเปครถแชมป์ถามว่าเปลี่ยนเยอะไหมก็เปลี่ยนช่วงล่างเปลี่ยนอะไรอ่ะที่มั่นใจได้อย่างไรก็เขาใช้เครื่องเดิมใช้เครื่อง M ใช้เครื่องแบบปกติ แล้วก็เกียร์
อือฮึ
ปกติ อนาคตวันนี้พูดตรงๆว่า Mitsubishi เขาเอา AT มาให้ลงเนี่ยเพื่อพิสูจน์ประสิทธิภาพแล้ว
อือฮึ
อยู่บนเวอร์ชัน T1
ว่าเอา AT เนี่ยมาลง T1 ไหว
ต่อไปอนาคตเขาจะลงตัว T2
T2 คือรถ production
ใช่ คราวนี้แบบคุยได้เต็มปากแล้วอะว่าสมมติถ้าแบบ
ลง T2 แล้วได้แชมป์
เฮ้ยรถ ได้แชมป์นะคือรถ production ผมเนี่ยสามารถผ่านแรลลี่เป็นแชมป์ได้นะ T2 เนี่ยแบบปรับได้นิดเดียวอะเนาะระบบ
ใช่ใช่
น้อยมากมันต้องเป็น production เลยอะก็ คำถามที่เราพอคุยกับนักแข่งจริงๆก็บอกว่าวันนี้มิตซูบิชิกลับมาเป็นแชมป์ได้ขึ้นอยู่กับอะไรมั่ง
อืม
จริงๆผู้นักแข่งก็พูดเองนะว่าแบบทุกอย่างมีความสำคัญทั้งทีม service ตัวรถคนนักแข่งเส้นทาง ทุกอย่างแบบมีน้ำหนักเท่าๆพอกัน มันจะแบบมาบอกว่าเฮ้ยรถมันก็ดีแบบจนแบบพาผมเป็นแชมป์ก็ไม่ใช่ขนาดนั้น ก็ต้องยอมรับว่าในการแข่งขันระดับเนี้ย
ทีมเวิร์กสำคัญ
ใช่ทุกอย่างสำคัญทุกส่วนเท่ากันพอๆกัน เพราะนั้นก็อยากให้จบดราม่าเรื่องว่ารถเทพเกินอะไรอย่างเงี้ยแบบพาเป็นแชมป์มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นถามว่ามีส่วนไหมมี แต่ไม่ได้แบบเป็นจุดใหญ่ของที่ทำให้เป็นแชมป์อะทุกอย่างมันพอกันคำถามจากนี้พอทีม Mitsubishi Ralliart เริ่มกลับมาสร้างชื่อสร้างผ่านอาเซียนครอสคันทรีได้เป็นแชมป์แล้วจะไปเวทีใหญ่ขึ้นไหมอย่าง
ตักก้า
ดักกาเขาบอกเขาสนใจนะ
อือฮึ
แต่ว่าต้องดูทางมิตซูบิชิญี่ปุ่นว่าเขาพร้อมสนับสนุนและพร้อมจะไปด้วยหรือเปล่าแบบนี้ เพราะว่าดักก้ามันก็เป็นเวทีที่ใหญ่กว่าอีกอะวันนี้ที่เล่นในอาเซียนครอสคันทรีก็อยากให้เห็นว่าประสิทธิภาพกระบะ production เกือบเกือบ production อะเวอร์ชันที่ผลิตในประเทศไทยขายออกไปทั่วโลกเฮ้ยผมก็ผ่านได้ ในเรื่องของอุปสรรคในเรื่องของอะไรก็ว่ากันไปในการแข่งต้องไปไล่ดูนะก็แบบจริงๆเขาก็มีอุปสรรคเยอะที่เขาเล่าให้ฟังนู่นนี่นั่นแต่เขาแบบภูมิใจมากๆที่นักแข่งไทยนะ เป็นคนพาเป็นแชมป์
อืม
อันนี้คนที่พาเป็นแชมป์ชัยพลโยธาทำเวลาได้คือ 16 ชั่วโมง 15 นาที 12 วินาที ทั้งรายการ
คนที่ติดตามก็น่าจะคุ้นชื่อกันอยู่แล้ว
รู้ไหมที่สองคือใคร
พี่มานะ
มานะพรสิริเชิด
พรสิริเชิด
อันนี้
จากทีมโตโยต้า GR
ห่าง กัน8 นาทีเองน่ากลัวเนาะในเวอร์ชัน T1 ต่อไปเนี่ยเห็นป่ะมันมีความสูสีอยู่ในเรื่องของแบบการแข่งขันนะตลอดเวลา
แต่พออันดับสามนี่ห่างเกือบชั่วโมงเลยนะ
ใช่เป็นชั่วโมงแล้วนี่ถือว่าแบบหลุดแล้ว ก็โดยรวมประมาณนี้อัปเดตให้ฟังเกี่ยวกับ
ทีม
ทีม Mitsubishi Ralliart แล้วก็การแข่ง Asian Cross Country ที่เป็นแชมป์อนาคต Mitsubishi ก็จะหยิบ Ralliart นี่แหละ
กลับมาทำแน่ๆผมว่า
เนาะ ชุดแต่งมั่ง part มั่งรถยนต์รถพิเศษ
คิดว่ามีนะ
Ralliart รุ่นพิเศษฉลองแชมป์ Ralliart หรือก็จะมีอันนี้คือการอัปเดตให้ฟังครับแข่งครับ
อ่า
Ralliart จาก Mitsubishi
ก็ใครที่เป็นแฟนคลับ Ralliart ก็รอติดตามกันได้นะครับ
ครับ